สามสี่ตัวปลาเก่งค่อยมัน
โอ้ยามมื้อแลง หาแนวกินแลง หาแนวกินแลงค่ะพี่น้อง ได้ยักตัวแล้ว ได้แต่ ได้ปลาตะเพียนตัวเดียว
อย่างเดียวคือบ้านหัวหันแหคือ
เฮียได้ยังไม่ได้กินเพราะมันค่าต่อ
อีตุเหลว่านเดียว
ได้เห็ดห้องเห็ดแล้วถุงเอา ปลาละงุ้มเอา
อีตุเหลก็งุ้มแล้วมันนั้นค่อยได้
ปลาเข็งเกาลวกกับมันติดน่ะ
นั่นไหม คือว่าบ้านคือนี่ไหมข่อยบอกว่าถึงไปนี่ไปป้าพักเกษตรนี่ไหม
แต่ว่าก็แม่นอยู่ผักเกษตรมัน
ไล่เขาป้าพักเกษตรนี่ไหม
มักอยู่หั่น
มันสิอยู่ในป่าพักเกษตรแหละเพราะว่ามันมักกันป่า
ปลาเข็งตัวฉันมันก็เอาไปปิ้ง เพราะมันบ่มีกลางยายกินได้อยู่ ปลาตะเพียนปิ้งบ่ได้เมื่อเช้าทอดใส่บาตรเด้สองตัวเมื่อวาน
ปลาตะเพียนมันนั่นกลางหลาย
แต่ว่าตัวใหญ่นี่เฉือนเอาว่าสิไป นั่นหนึ่งแล้ว
เจ้ ง่ายรักของเจ้าน่ะไปทั้ง
ไปไล่ออกที
ในป่าผัก
จังสิปลาคอมันคือบ่ติด
ถึงบ่อนปากตันก็ต้อง ทั้งป่าผักบุ้ง
ปลาดุกก็บ่ออกมาติดจักเที่ยเนาะ
ทั้งป่า อืม
ปลาดุกก็หลายเติบอยู่เด้มันเด้อล่ะ หิวอยู่เด้ข้าวแต่ว่าสิจักสิกินกับหยัง วันนั้นกินข้าวเที่ยงเด้นี่
มื้อนี้วันจันทร์ ตลาดนัดแค่นี้เนาะบ่มีตลาดนัด
สิได้ปลูกบ่บักธิดาสิบ่ได้ หอบสังขารไปหากินข้าวอีกติ ตายซะเด้อล่ะ
มันสิตกมันมาขึ้นเบิ่งมาเบิ่งทั้งที่ยืนเบิ่งทั้งนี้ก็เห็น เออบ่ต้องห่วง
มันมองทางออกไปเลย
ฮะ
มันมองทางออกเป็นไล่เขาได้ดิ
เออผม กินไปแต่แซ่บไปห้าม ห่วยสิมานั่งตั้งหัวกันจังไดเด้อนี่
แม่เราขอเป็นลูกเป็ดบ่
เออขึ้นไปเรียนรถขึ้นไปเรียนรถ น่ะ กินคนละอันเลยเด้อห้ามแย่งกันบ่ได้แย่งกูฟาดเลย แย่งกูเลยยิงว่าฆ่ากัน
แค่เดินยี่สิบตัว
มันต้องมาพูดได้แจ้ง
เอามาครับ
มันเรียกไปมาไอ้เบิ่ง
มา ละมานางก่อน
อะไรคนนี้จ้อย
แม่บัวละมานางก่อนป้าดวนละมานางก่อน
โอ้ยดังมันคนละอันมันนี่อุเปสองเปบุญ
ลานางสีผมจ้ะ
มันก็ยากเด้อ
บ่ทันขาดคำเลย
อย่าหยาดเด้ออย่าหยาดเด้อกูบอกคนจับเป็นไผเด้อนี่มาตรวจกูเจียบเรื่องเพิ่นมาเอาได้หน่อยเด้อน่ะ
มันมีระเบียบลูกลุงน่ะ
รถลุงอยู่ในผุนมึงเห็นว่าเปียเพิ่นจอดอยู่พุ่นน่ะ
ไปยังล่ะ
นี่ยังไง ถามหาไผ ถามหาข่อย
แม่บ่แม่ What I say? ไปบอกแม่บอกน้ำ วันนี้เปียวเกิดอยู่ในเตียงไอ้นี่นอนนี่เกิดนอนนี่เกิดว่าจะไม่เหยียบน้ำ เตียง ไม่เปียว แล้วที่เกิดมันไปจะค้างคนนี้
ได้ปลาตัวเดียวพอปิ้งดอกโอ้ยสิไปปลูกต้นบักสีดาเหรอ มันช่วงหิวข้าวแต่ไปนี่ โอ้พี่น้องหิวข้าวแล้วสิไปปลูกบักสีดาคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ถ้าบ่ได้แล้วปลาน่ะจักสิได้ให้บ่ได้บ่เนี่ย ว่าสิเอาไปกี้อ่ะ บอกว่าท่านว่าหั่นน่ะปลาเข็ง สองแม่บักใหญ่ ไปก่อนค่ะพี่น้องไปหากินข้าวก่อน ช่วงหิวข้าว ไปก่อนแล้ว